สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกคือเก่า สำหรับมื้อนี้ สิมาชวนคุย ในประเด็น ที่มีชื่อว่า ฝึก ให้เฮ็ดเล่นเล่น <laughs> เวลาฝึกให้เฮ็ดเล่นๆนะเหมือนทำเล่นๆนะ แต่ว่า ปณิธานใจของเราเจตนาของเราก็คือเอาจริงนะ เป็นอย่างคือว่าจังสั่น นะ อันนี้มันเป็นกุศโลบายหรือว่าเป็นเทคนิคอันหนึ่งนะสำหรับการฝึก แบบสบายๆนะการฝึกสู่ขวัญเฮาหรือว่าการ ฝึกร้องรำทำเพลงเอียงก็แล้วแต่ละแต่ว่าจริงๆนะ เพราะว่าการฝึกนั้นเราต้องการ อารมณ์ที่ดีๆ อารมณ์ที่ สุนทรียะนะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้มีอารมณ์สุนทรียะนั่น นะหรือว่าสภาวะสุนทรียะ ง่ายๆสบายนะมันจะเป็นสภาวะที่ มีความคล่องตัวมีความสบายของจิตของใจนะ เมื่อจิตใจของเราเขามีความสบายไม่มีความกังวลนะ มีความเป็นคลายๆแล้วเนี่ยนะ จิตของเราเนี่ยมันเหมือนจะว่า จะใส่ อารมณ์ยังไง นะ เขาก็ไปตามแต่อารมณ์ในวันนั้นๆของเขานั่นแหละนะ แต่ถ้าหากว่าเราฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆแล้วก็วางใจนะให้สบายๆ เราก็หาสภาวะ หาอารมณ์จิตใจที่มันสบายๆว่า อารมณ์แบบไหนนะวางใจแบบไหนมันสบายๆนะ เมื่อเรา พิจารณาดูหรือว่าค่อยๆลองสังเกตดูเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อ เวลาที่เราสบายๆเนี่ยนะ มันเป็นสภาวะอย่างนี้จิตใจของเราเป็นอย่างนี้ นะความคิดนะความอ่านของเรามันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเป็นอย่างนี้เข้าทุกวันทุกวันหรือซ้ำๆนะจิตของเราเขาก็จะ จำได้นะจำสภาวะได้ นะครับเอาสภาวะที่สบายสบายคลายๆนี่แหละนะ มาน้อมเข้าสู่ การฝึกนะ การฝึกสวดสู่ขวัญนะ บทสวดต่างๆ นะ เมื่อเรามีจิตใจที่พร้อมนะ มีความสบายในการที่จะฝึก ที่จะพูด ที่จะท่องบทแล้วเนี่ยนะ มันก็ทำให้เรามีความสุขนะ ไม่เกร็งไม่เครียดนะ เป็นการผ่อนคลายไปในตัวด้วยนะ ก็ลองมาฟังดู สมมติว่าเราผ่อนคลายแล้วนะ มีอารมณ์ที่อยากจะฝึกสู่ขวัญแล้วก็นะโมเลยนะ นะโมเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เนี่ย เราตั้งนะโมเล่นๆ ไปนะ สังเกตไปว่ารอบแรกเป็นยังไงบ้าง รอบสองจะเป็นยังไง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เสียสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อันเอกเตโชชัยตุภวัง ชัยมังคลามหาสิริมังคะเลสาตาเพศอาคมขุนผู้หมปุนแปลงแล้ว ให้ลูกแก้วออกกินเมืองฤทธิเฮืองทะลงแทนมือนี่แม่นมหาคุณ คุณแทนหนาแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ้งลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองเมียงกว้างนาของวันปองเป็นโซ ไตรโลกย่อมเลื่อนสานทรงอานุภาพยิ่งเป็นเจ้าจอมเมงเมืองแมน ทะลงแทนถนัดลำมือนี่คำคุณคงพญาจังทะลงทนสลา ท พรหมนาถเราแถมพรพระอิศวรอนแถมสองพระนารายณ์โยกสิทธิไสเท่าสหัสใน ประสานฝุ่นหาแก้วใจพองแผ้วบริสุทธิ์อุตตมันสุขอุตตมโยกอุตตมานิธิ อุตตมานิธิ อุตตมสี ปีลาอินทพาตพร้อมไตยังต่างนวางขาดครัวพร้อมกันอยู่สอนลอนอาทิตย์จรจันทร์ตะลือกลางคานถึกมหาไสพุทธพหัสไปเป็นโศกสุขเสาโยกเดชมงคล อันเป็นผลหลายประโยคอุตตมันสุขแท้ดีหลี มเหสักขีลิงลำโลกหายทุกโศกนานาอภัยลาซาขืนทะลงแทนหายพ้ยแม่นวันดี มือนี้กันหาจาลีเมื่อหอดปูสถิตอยู่เย็นใจ ท้าวสี สนใจผู้วนาถนิมนต์ราชบุตรตาให้เป็นราชาดังเก่าเป็นเจ้าเราสองที่ มือนี้เป็นดิถีทั้งหาเจ้าฝ่าเราแถมคุณพรหมปุณปองราชพรแก้วอาสิบประการวรสารตัวองอาจขึ้นสู่อาจเล่งโยมือนี้โพธิญาณนอฟ้าติชกาเสวยเมือง พระบุญเฮืองคุ้มครองภัยตุสลัดใจตามธรรมจับนำสัตว์ให้พ้น เมื่อนี้ดี ลื่นหล่นประมาณ หุรมานใจพองแผ่วเนรมิตผาสาทแก้วก่อแผงเมืองนาของเฮืองโดนสลานเสียงเกืออ่านขุนเม่งเงินยวงเสียงเน่าเนืองขับข้างสะพังพร้อมฝูงหมู่เสนา เทวดา มาเปลี่ยนบริวารแวดล้อมมานั่งอ้อมทุกหมู่โยธา ทั้งนาคานาคีกุดนางทุกภาคพร้อมธรณีเมฆลาสีสาวเท้าเสือทนเท้าวรเมศวนบรบวนบรลีที่กาเอาเป็นฝากขี้ตั้งยาน กุมภกันดานยมราชจตุลูกอาจองค์หลวง ทางควงบ รหมู่ห่มเจ้าฟ้าเตชะกากว่าสิ่งทั้งหลาย จึงย้ายยังพระพรลงมาคุ้มลงมาตุ้มหมู่ฝูงคน ให้หายกังวลและเดือดร้อนโพยพยาธิคอนภายไป ทางภายในและภายนอก แดนดาวของคีรีพระฤาษี สิทธิเดชจบศาสตราเพท อาคมนิยมประสิทธิ์ประสาท พรแก้วอาจดวงดี มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันชอบ ประกอบด้วยฤกษ์งามยามดี เป็นวันศรีสิทธิชัยมงคลอันดิเรกอเนกสวัสดีแท้ดีหลี ว่าบัดนี้ ฝูงข้าน้อยใจซื่นซอยยินสะออน ขออุ้มอ่านอวยพรให้แก่ผู้ใดเฮาก็ว่าไปเนาะ ให้แก่ผู้ทรงคุณค่ามากกะน้อย หากเราขอวอน คุณอนุสรณ์สามสิ่ง คือรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดี กามทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแหล่งหล้า สรวงสวรรค์จงลงมาเสกสรรเป็นพระพร คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ อาโรคยา ปฏิภาณา อธิปติ คุณสารสมบัติทุกเยื่อง ขอเดชะอานุภาพกระเดื่องธรณี ดังแสงสุรี ส่องสว่างโลก หายทุกข์โศกสวัสดี ชัยตุภวัง ชัยมังคลัง จงเป็นชัยมงคลอันแว่นยิ่งถ้วนทุกสิ่ง บริบูรณ์นั้นเทอญ เนี่ย แบบนี้แหละนะครับ วางใจให้มันถืก วางใจให้มันสบายสบายนะ มันสิผิดสิถืก ท่องผิดท่องถืกก็บ่เป็นหยังดอก มันเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติ แล้วก็ท่องไป ท่องเพื่อต้องการให้จิตใจของเรามันจำสภาวะอารมณ์นะ อารมณ์แบบง่ายๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย สบายๆ ของเฮานี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เฮาวางจิตใจถืกอารมณ์ดีนะ อารมณ์สบายเนี่ย เวลาเฮาไปสู่ขวัญเนี่ย เฮาก็สิเอาอารมณ์ ง่ายๆสบายผ่อนคลาย แบบนี้แหละไปสู่ขวัญ เพราะว่าสภาวะอารมณ์ที่ เป็น ผ่อนคลายสบายๆเนี่ยเวลาเฮาออกเสียงออกไปแล้วผู้ฟังเนี่ย ผู้ฟังเขาได้ยินเสียง ทำนองหรือ ลักษณะเสียงของเฮาที่เปล่งออกไปแล้วนะครับเมื่อเสียงมันลักษณะออกไปสบายสบาย ง่ายๆผ่อนคลายผู้ฟังเขาก็ผ่อนคลายคือกันเด้ ฟังเบิ่งฟังง่ายๆสบายสบายเนี่ยความสบายตัวนี้นะ เรียกว่ามันเหมือนกับจิตใจครับเป็นปกติคนมีอารมณ์เป็นปกตินี่ มันมีสตินะ เรียกว่าสติมันมาอยู่นำกัน นะ เพราะฉะนั้น ถ้าบอกไปแล้วสติมาปัญญาเกิดนะ มันก็คล้ายๆกับว่าขวัญเข้ามาแหละนะ มันคล้ายกับขวัญมานะ ขวัญทุกคนทุกคนมาเนี่ยนะ บ่แม่นเฉพาะขวัญของพ่อหมอสู่ขวัญเด้ ไม่ใช่เฉพาะหมอ ผู้ที่อยู่ สู่ขวัญตรงหน้าเฮา ผู้อื่นๆที่อยู่นอกๆไปหั่นเขาได้ยินเสียงเฮา อ้าว เสียง ฟังง่ายฟังดี ผู้อื่นเขาก็เงี่ยหูฟังนะ การเงี่ยหูฟังแสดงว่าสติมาอยู่ไกลๆตัวแล้วเด้มันอยู่กับเนื้อกับคิงเลยเพราะฉะนั้นทุกคนทุกคนหลายๆคนเข้าหลายๆคนเข้ารวมกันเนี่ยมีต่างคนต่างมีสติเนี่ย มันเหมือนกับ ตรงบริเวณงานนั้น มันเกิดพลังสติขึ้นมาหลายๆคนร่วมกันเป็นพลังมหาสตินะ เมื่อเป็นพลังมหาสติแล้วเนี่ยโอ้ยความคิดความอ่านของแต่ละคนความปรารถนาดีของแต่ละคน ความคิดอันเป็นมงคลของแต่ละคนมันก็เริ่มจะมาสนใจ ในบทสู่ขวัญเนี่ย แล้วก็บทสู่ขวัญของเราเนี่ยเป็นบทสู่ขวัญที่ เป็นเนื้อหาสาระนะเป็นเนื้อหาสาระที่บ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์นะ ขององค์เทพเทวาอัญเชิญลงมาเป็นประธานมาให้กำลังใจมาให้ลูกให้หลานนี่มาประทานพรนะ แม้แต่บทสู่ขวัญของเฮาก็มีแต่ลักษณะว่าเป็นเนื้อหาสาระที่ให้กำลังจิตกำลังใจนะให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขมีความเจริญนั่นแหละจะบอกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้น สรุปว่ามีแต่แนวดีๆนะครับในบทสู่ขวัญนั้น ได้บรรจุลงใน สถานที่อันเป็นมหาสติในบริเวณงานนั้น นะ เมื่อเฮาจินตนาการเฮาก็สิเห็นว่าโอ้นี่แหละความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อสูตรขวัญหรือบทสู่ขวัญเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยมาทำหน้าที่แล้ว นะมาทำหน้าที่เป็นการเตรียมพื้นที่นะ เตรียมพื้นที่ให้เป็นมงคลนะเป็นมหาสติเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นแหละก็คือว่า เฮาซึ่งเป็นพ่อพราหมณ์หรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนี่ต้องพยายาม สร้าง คุณลักษณะนะ จั่งซี้ให้เกิดขึ้น นะครับ มันก็เริ่มตั้งแต่เฮาฝึกไปละ ฝึกเป็น พ่อพราหมณ์ ฝึกสู่ขวัญอยู่บ้านเฮาไปละ ฝึกไป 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 เพราะฉะนั้น การฝึกสู่ขวัญจะบอกไปแล้ว มันก็ส่ำว่าเฮา ภาวนานะ เป็นการภาวนาของพ่อหมอสูตรขวัญ นะ แต่ว่าบ่แม่นการภาวนาแบบนั่งหลับตา เป็นการภาวนาแบบตามรู้นะ ตามรู้จิตรู้ใจรู้คำรู้ประโยค ต่างๆในบทสูตรนะ ตามรู้อารมณ์ของเราทุกวันทุกวันตามบทสูตรขวัญนั้น นะ ก็เป็นการวิปัสสนาหรือเป็นการภาวนา ตามรู้ในบทสูตรขวัญ โดยเอาบทสู่ขวัญนั้น มาเป็น เรียกว่ามาเป็น ตัว ในการเฮ็ดให้เฮานี่ ฝึกนะ ฝึกภาวนา นะ เอาบทสูตรมาเป็นนิมิตนะ ถ้าบอกเป็นภาษาพระเพิ่นว่าเอาสิ่งนั้นมาเป็นนิมิตนะ แต่ว่าเฮานี่เป็นหมอสู่ขวัญ เฮาก็เอา บทสู่ขวัญเฮาแหละมาเป็นนิมิต เอาเสียงของเฮามาเป็นนิมิตนะ ให้จิตมันเกาะมันติดนะ มีสมาธิต่อเนื่อง นะ มันก็ได้ประโยชน์คือกัน เพราะฉะนั้นเมื่อหมอสู่ขวัญนะของเฮาเนี่ย มามีสติมีสมาธินะ ตามรู้ จากการฝึกการปฏิบัติของเจ้าของมื้อละ 30 นาทีนะ หรือเป็นชั่วโมงแน่ก็แล้วแต่ หรือบางคนอาจจะหลายคนนั้น มีเวลาก็เฮ็ดไป เฮ็ดไป เฮ็ดไป นี่แหละ เพราะฉะนั้นเฮาก็เกิดพลัง เกิดมีสมาธิขึ้นมานะ มันจะเกิดพลังโดยอัตโนมัติเลย เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของการมีพลังนะ มีสติ มีสมาธิ นะครับ มันจึงเป็นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นเอง เมื่อมัน เรียกว่ามีสติ มีสมาธิอย่างธรรมชาติในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย นะครับ มันสิเกิดผลอีหยัง มันก็เกิดผลต่อจิตต่อใจของเฮานี่แหละครับ ใจของเฮาสิ บ่หวั่นไหวง่ายๆ นะ บ่ปรุงแต่งง่ายๆ บ่ลักคิดไปง่ายๆ นะ เพราะว่าปกติแล้ว ถ้าเฮาบ่ฝึกบ่หยัง สติบ่ดี สมาธิบ่ดี ตัวหลงนะ ตัวลักคิด ตัวปรุงแต่งนี่ มันทำงาน อย่างรวดเร็ว มันเป็นนิสัยของมันแต่โดนแล้วนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเฮาฮู้จักฝึกคือว่าเนี่ยนะ มันสิเกิดพลังนะ มีสติขึ้นมาเป็นมหาสติเนี่ย มันเริ่มที่จะใช้จิตใช้ใจของเฮาให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ยามใดที่เฮาบ่ต้องการใช้มันเนี่ย มันก็อยู่ซื่อๆนะ แต่ว่ายามใดที่เฮาต้องการใช้มันนะ ใช้ให้มันจำบทสู่ขวัญ ใช้ให้มันเขียนปรับปรุงบทสู่ขวัญจั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดได้ สั่งให้มันทำงานนะ ทำเหตุทำปัจจัยให้เขาทำงาน เขาก็มีสติมีสมาธิมาซอยกัน มาซอยจิตให้ทำงาน มันก็เกิดประโยชน์ เอาละครับ นี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับมื้อนี้ นำมาเว้ามาเล่าให้ฟัง ว่าการวางใจนะ วางใจวางจิต วางอารมณ์ให้สบายๆ แล้วก็เอาอารมณ์นั่นล่ะ มาฝึกนะ มาฝึกนะ เพราะฉะนั้นวิธีการของพ่อพราหมณ์มันก็มีเทคนิคแบบนี้แหละนะครับ มาบอกให้พี่น้องฟังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในสภาวะมันอีหลี เมื่อเข้าใจสภาวะ หรือว่าเข้าใจลักษณะของจิตของใจแล้วนะครับ เวลาเฮาฝึกอันใดอันใดมันก็ง่ายนะครับ มันก็สิเนียนไปเนียนไปนะครับ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้นะ ก็ฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์แล้วก็ค่อยกดไลค์เนาะ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะกดไลค์นะ <laughs> มันสิมีรูปยกโป้อยู่นั่นนะ ยกโป้ตั้งนิ้วโป้ขึ้นเด้อ ภาพที่ยกโป้ตั้งขึ้นนั่นเรียกว่ากดไลค์ หรือว่าชอบ เรียกว่าดีเลิศ ชอบ ชอบมากเนี่ย แต่ว่าอีกอันหนึ่งนั่นกดไลค์คือกัน แต่ว่าเอานิ้วโป้ลงเนี่ย อันนั้นบ่ดีปานใดเนี่ย บ่มัก <laughs> อันที่ว่าบ่มักเนี่ย บ่มักนะ แต่ถ้าไปเอามาแล้ว บ่มักดอก บ่คือจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปเด้อ กดไลค์นะ กดแชร์ กดแชร์น่ะหมายความว่าเฮาอยากให้ผู้อื่นเขาฮู้นำ ก็แบ่งปันออกไป แบ่งคลิปนี้ออกไปให้ฟัง เพื่อเขาจะได้ประโยชน์คือกันกับเฮา จะได้เข้าใจคือกันกับเฮา บาดนี้กดติดตาม กดติดตามนั่นส่วนมากมันสิเป็นกดติดตามช่องละ ช่อง YouTube นะ ช่อง YouTube ช่อง YouTube นี่ก็ชื่อว่าช่องหมอลำออนไลน์สไตล์เซราะกราวนะ เพราะฉะนั้นช่องนี้เนี่ยก็คือเป็นช่องของผมเองนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา ออกมา ออกมานะครับ มันก็อยู่ในช่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดอยากเห็นคลิปนะ ของผมหลายๆคลิปที่ผ่านมา จะมีอย่างใดก็กดเข้าไปนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับ ค้นคำว่า หมอลำออนไลน์ สไตล์เซราะกราวเข้าไปโอ้ยมีทุกอย่างทุกแนวเลยนะครับ หลายคลิปครับหลายร้อยคลิปนะมันสิใกล้จะเป็นพันแล้วบ่ตอนนี้ <laughs> เอาก็ฝากไว้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ